Morning ค่ะทุกคนขณะนี้นะคะเป็นเวลาตี 4นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอนก็มีโปรแกรมนะคะ ก็คือว่าไปได้รับเชิญนะคะ ไปร่วมงาน YouTube ประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นงานที่รวมเหล่าครีเอเตอร์นะคะ ที่แบบอาจจะตัวเทพๆหรือว่า top ๆอย่างเงี้ยนะคะ มาเจอกันนะคะ แล้วก็แอนเนี่ยก็ได้รับเชิญให้เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ โอ้ยดีใจมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าคอยติดตามแล้วก็support แอนมาตลอดเลยนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะเป็น vlog ที่เราจะไปร่วมงาน YouTube Creator Day นะคะ ใช่ไหมอ๋อเขาเรียกว่า YouTube Partner Day ใช่ใช่จัดที่สยามสแควร์วันนะคะโรงละครพระพิฆเนศชั้น 7 นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอนก็ต้องตื่นเช้ามามาก ๆ เลยเพื่อที่จะต้องแต่งหน้าค่ะ เพราะว่าพอเครื่องลงอ่ะแอนนั่งไปเช้าไฟเช้าสุดเนาะเราก็จะ ไปที่งานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแอนจะไม่ได้มีเวลา ไม่มีเวลาแต่งหน้าละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแต่งหน้าเช้านิดนึงนะคะ ด้วยความที่เป็น single mom อ่ะ จะไปไหนแล้วแบบว่ามันต้องไปหลาย ๆ วันเนาะเราก็รู้สึกแบบโอ๊ยใครจะดูลูกได้ดีเท่ากับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ไปแบบ วันนี้ร่วมงานเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะแอนก็ได้ลง แอนก็เตรียมผิวหน้านะคะ โดยการลงลูมิสเซรั่มเนาะแล้วก็ตัวลูมิสครีมนะคะ ลงไปแล้ว แล้วก็กันแดดอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวแอนก็จะไปแต่งหน้าค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอนก็มี ลูกพี่ลูกน้องแอนนะคะ เขาก็มาแต่งหน้าให้แต่งหน้าทำผมให้นะคะ ก็จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นช่างแต่งหน้ากิตติมศักดิ์ของแอนนะคะ วันนี้น้องฟุกนะคะ รับจ้างแต่งหน้าทำผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารายละเอียดของน้องแอนจะแจ้งไว้ตรงแคปชั่นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้น้องเขาจะเนรมิตลุคไหนให้แอนนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องสำอางที่แอนใช้นะคะในวันนั้นนะคะ ไม่ได้สปอนอะไรนะ เพียงแต่ว่าถ่ายให้ดูเฉยๆว่าอ่ะอันนี้คือ item ที่เราจะใช้ ซึ่งสถานที่นะคะก็เป็นในห้องนอนของแอนเองค่ะ เพราะว่าต้องตื่นเช้าเนาะแอนก็เลยให้ฟลุกเนี่ยมานอนด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นในห้องนอนของแอนนะก็จะรกนิดนึงนะคะ เริ่มด้วยจากการแต่งหน้าไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ต่อนะคะด้วยการทำผมอันนี้แต่งหน้าเสร็จละแต่อาจจะยังเห็นไม่ชัดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ภาพรวมเมื่อเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาลุคไหนยังไงค่ะ แต่ว่าฟุกเขาบอกว่า ด้วยความที่แอนผิวขาวอะค่ะ เหมาะกับการแต่งนะคะ ไปทางแนวเกาหลีมากกว่านะคะ และแล้วนะคะนี่ก็คือ finishing look ของเรานะคะ หน้าผมพร้อมไปร่วมงานนะคะ ถูกใจแอนมากๆ แต่งหน้าทำผมเสร็จพอดีนะคะ ลูกก็ตื่นแอนก็จัดการลูกนะคะทำอะไรให้ลูกทานก่อนไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไปส่งลูกค่ะ
วันนี้แม่คุณหนูจะไปงานค่ะ
งาน
เด็กหนู เด็ก หนูอยู่กับ ที่คนอื่นไม่มีน้อง หนูอยู่กับแม่คนอื่น
อยู่กับอีฟุกค่ะ
<laughs>
อาม่าไปคืนเดียวเดี๋ยวก็มานะคะ เป็นเด็กดีโอเคไหม ถึงสนามบินแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้นี่แบบใช้ชีวิตเยี่ยงดาราท่านหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็รอขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวแอนไปเช็คอินก่อน แล้วก็พอถึงสนามบินปุ๊บ นะคะ ก็ติ๊กก็จะมารับ แล้วก็ตรงไปที่สยามสแควร์วันเลยนะคะ ที่จัดงาน YouTube Partner Day นะคะ วิ่งวุ่นทั้งวันอะใช้ชีวิตเยี่ยงดาราท่านหนึ่ง ป้าไปเช็คอินกันค่ะ ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ แล้วก็แอนเนี่ยก็ต้องรีบจ้ำนะคะ เพราะเดี๋ยวติ๊กจะมารับค่ะ เราก็จะต้องไปรีบรับกระเป๋านะคะ แล้วก็รีบออกมาให้ทันที่ติ๊กจะมารับเราค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กกี้เพื่อนรักนะคะ มารับอีกแล้วนะคะคนขับรถ
มารับคุณแอน มารับคุณแอนไปออกงานค่ะวันนี้ค่ะงาน YouTuber Thailand
ค่ะ แล้วก็ดูข้างหลังนี่คือแบบว่า กลัวเพื่อนไม่สวยค่ะ นี่ก็ว่าสวยแล้วนะ นางบอกห้ามใส่ชุดนี้ ปวดหัว
เมื่อวานไปจิ้มชุด
เมื่อเราใส่ชุดมาแล้วไม่โอเคค่ะ เพื่อนบอกไม่โอเค เขาก็เลยแบบว่านะคะทำให้ใหม่หมดเลย ติ๊กกี้ มีติ๊กกี้นี่แบบว่า จัดการให้ทุกอย่างจริงๆ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปแล้วค่ะ ว้าว มาถึงแล้วค่ะ ไปเกาหลีเลย ไปรีจิส ผ่านตรงจุด Regis นะคะ ตรงที่ลงทะเบียนมาแล้วเนี่ย ก็จะมีแบบให้ถ่ายรูปนะคะ จุดแบบ backdrop ให้เราสามารถถ่ายรูปได้นะคะ ซึ่งเขาก็จัดได้แบบ เฮ้ย ยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงมากนะคะ รู้มาว่าคนที่ไปงานนี้นะคะ มีทั้งหมด 800 คนนะคะ ซึ่งเป็นคนที่เขาคัดมาโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แบบว่าทุกคนจะได้มางานนี้นะคะ ถือว่าเป็นงานที่พิเศษจริงๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงเวลานะคะ ก็เข้าฮอลล์นะคะ ไปฟังนะคะว่า เอ๊ะ YouTube เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆ หรือว่า ต้องทำแบบไหนถึงจะสร้างรายได้ได้เยอะๆนะคะ ซึ่งจับใจความมาได้นะคะ ก็คือว่า YouTube เนี่ยเขาอยู่กับประเทศไทยหรือว่าอยู่กับแบบว่าคนทั้งโลกอะมานานมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มแรกเลยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มนะคะที่จะ มาทำเน้นในเรื่องของ short form video ค่ะ เพราะว่า short form video เนี่ยมาแรงกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็น Reels หรือว่าYouTube เองก็มี Shorts นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ Short Form Video ที่มาพลิกอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็คือTikTok ค่ะ
นี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมเชื่อว่าทุกท่านหลาย ๆ ท่านเนี่ยตั้งแต่เข้างานมาต้องเห็นรูปบรรยากาศที่อยากจะถ่ายรูปเก็บไว้ อยากจะลงโพสต์บนโซเชียลมีเดียยังไงก็ตามวันนี้เรามีแฮชแท็กประจำงานด้วยนะครับ #ypd2023
อยากรู้จังเลย
โอ้โห ตั้งแต่ผมตัวเท่านี้
เฮ้ยตัวเท่านี้เลยเหรอ
ผมนอน
นี่เฮ้ย
ป.1ได้แบบว่าพ่อแม่เล่นโทรศัพท์ก็ดูแล้วพร้อมๆกันนะคะ
โดยเดียวกันแม่ป้ายยาเหรอ
ไม่ค่ะดูแอบดูเอง
15 ปีที่แล้ว
เฮ้ย เราอะดูอะไรแรกๆครับ
เบนิเฟอร์
หรอ
ครับ
นั่นคือ
ว่าเราต้องทำได้ดีกว่านี้ในการ support creator เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเราจึงได้ทำการเพิ่มทางเข้า
ถือว่าเราได้ข้อมูลอะไรดีๆนะคะ กลับมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็แอนเนี่ยก็จะได้นำมาพัฒนาช่องของแอนด้วยนะคะ เสร็จจากงานแล้วเราก็ไปดินเนอร์กันค่ะ เสร็จจากงาน YouTube แล้วนะคะ ก็ต้องมาหาอะไรกินกันค่ะ มาออกเดทกับติ๊กกี้ค่ะ ก็มีกันอยู่แค่นี้แหละค่ะเนาะ เราก็จะได้เจอติ๊กกี้ในเชียงใหม่นะคะ ติ๊กกี้ in เชียงใหม่ very soon.
Next
Next vlog
เออเน้นเมื่อไหร่วะ
เออ นี่เรามากินข้าวกันในโดมนะคะ
พิซซ่าอร่อยมาก
และแล้วนะคะ วันรุ่งขึ้นก็มาถึงนะคะ ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านไปหาลูกน้อยที่เชียงใหม่นะคะ ซึ่งแอนก็ไม่ลืมนะคะที่จะซื้อขนมอร่อยๆนะคะ ไปฝากลูกนะคะ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่support แอนมาตลอดนะคะทำให้แอนเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ไปเป็นส่วนหนึ่งในงาน YouTube Partner Day นะคะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ ถ้าไม่มีทุกคนนะ แอนก็คงไม่ได้มีประสบการณ์ดีๆแบบนี้ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ